นะคะเป็นการดวล
ใส่มุก
ดวล หมากขุมระหว่างคุณครูฤทธิ์กับคุณครูต้อม ซึ่งเป็นการท้าดวลระหว่าง
ยัง
แล้วไม่ลงอันนี้อ่ะ
นักเรียนม สอง แล้วก็นักเรียนม สามนะคะ
ลิเก๋ไปนะ
ครูต้อมเป็นตัวแทนนักเรียนม สามนะคะครูฤทธิ์เป็นตัวแทนนักเรียนม สอง
กูโดนเด็กประจานเดี๋ยวเดี๋ยว
มาดูนะคะว่าใครจะแพ้
อ่ะแล้วมาตกอันนี้อันนึง ยิบตา
โอเคอะลี
แล้วนี่บ้านฉันไม่ใช่เหรอ
มาดิ
ผมว่าไม่เอาเลยเดี๋ยวบน
เยอะแต่โอง
แล้วอันนี้ไม่เดินทีค่ะ
ครูต้อมนะคะเป็นตัวแทนจากบ้านเขากอบนะคะ
จะมา บ้านอยู่บ้าน เสียชื่อต้องต้องเลย
ครูฤทธิ์นะคะเป็นตัวแทนจากหลังโรงพยาบาลหาดใหญ่ค่ะ
ใส่ยังไง
แล้วกำลังคิดกันว่าครูต้อมอาจจะ ขี้โกงได้นะคะ
มาหยุ่มแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่ไม่ ยัง
หมดยัง
หมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้วใช่ไหมมีอีกไหมในนั้น
มีสอง
อีกแล้ว
เออ
มันยังไม่ตายเว้ย
กูคงกระบาลนะนะ
แข็งเว้ย
มากมาย
ไอ้ยไอ้ไอ้
เดินผิดไม่ออกมาได้ เดินผิดค่ะ
โอเคบ๊ายบาย